โอ้โหนี่ท่าประจำมาแล้ว
ลูกชายฉันลูกชายฉันเขินสาวค่ะ
ท่าประจำ
หล่อมากเลยอ่ะ
ท่าประจำท่าประจำ
คุณเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้เพลงโตเกียวดิฟต้องเข้าแล้วไหมดึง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  สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้ครอบครัวของเรามาอยู่ที่งาน Mitsubishi eMOTIONVerse ค่ะ ซึ่งเป็นการเปิดมิติการขับขี่สุดท้าทายเลย
แล้วถ้านึกถึง Mitsubishi eMOTION เนี่ยนึกถึงอะไร
บอกก็จะนึกถึงการขับขี่ที่มีความ safety ที่ดีมาก แล้วก็ปลอดภัยขับสนุกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับขี่หรือคนนั่งนะคะ แค่เราได้ขึ้นไปใน Mitsubishi แล้วก็ รับรองว่าจะต้องรู้สึก safe แน่นอน
อันนั้นมันเป็นความรู้สึกก่อนที่จะลอง test drive แต่จริงๆ แล้ว Mitsubishi eMOTION เนี่ยมาจาก Electrify Motion มันคือการขับเคลื่อนผสมผสานด้วยพลังงานไฟฟ้า
ที่ตอนนั้นเราไปงานเปิดตัวเขาอะแต่ยังไม่ได้ test drive รถรุ่นอะไรนะ
จำได้อยาก test drive มากเลยจะเป็น
อืม
Mitsubishi New Xpander เอช อี วี กับ Mitsubishi New Xpander Cross เอช
อือหือ
อี วี ไง
เออ
ชอบมากเลยต้องอยากลองอยู่แล้ว เพราะตอนนี้ที่บริษัทเองก็ใช้อยู่แล้ว
อืม
แต่ใช้เป็นตัวเก่า ก็นี่ไงก็ต้องมาลองดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะรู้ว่าสมรรถนะมันจะเป็นยังไงไงตอนกลางคืน
เออ ซื้ออีกคันเหรอ
อันนั้นของบริษัท อันนี้ไม่รู้ต้องลอง
เออ อ่า แล้ววันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หนองค้อแอร์ฟิลเนาะ คือบรรยากาศเป็นแบบธรรมชาติมากๆ รถก็จะได้โชว์สมรรถนะได้เต็มที่เลย
ท่ามกลางบรรยากาศอันสุดแสนจะ natural แบบนี้ลมพัดมีแว้นขับผ่านเออ ดีจริง
เดี๋ยวให้บี้เป็นคนลองขับดู
<laughs> ให้บัวขับเหรอ
<laughs> ใช่สิเพราะเขาใช้ลองเปิดประสบการณ์ดูว่า
เออ
emotion เนี่ยมันเป็นยังไง ต้องลอง
อืม ถ้าบัวขับก็คือเต่ากระโดดกัดล้ออะค่ะ บอกเลย
โหไม่จริง ขับเร็วตั้มอีก
เวอร์และบอกเลยนะคะว่าขับตอนกลางคืนสนุกแน่นอน เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกิจกรรมกันดีกว่า ดูสิเขาแบบมีจุดไฟอะไรสวยงาม เอ๊ะ จุดไฟ <laughs> เขาไม่เปิดไฟเลยสวยมากเลย ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าชื่องานเราคือ eMOTIONVerse เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูกันว่า eMotion คืออะไรครับ
เออแป๊บหนึ่งนะคะ คือหน้ายังมันอยู่มันขับไม่ได้ค่ะ เข้าใจไหมคะ แป๊บหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือหน้าแบบโอเคแล้วเนาะไปหน้าแบบไม่มันละก็ เอออีกนิดนึงก็จะวอกแล้วจริง วันนี้นะคะ รถที่บัวเลือกที่จะมาทำการ test drive ก็คือคันนี้ค่ะ New Xpander เอช อี วี นะคะ เพราะบัวรู้สึกว่ามันเหมาะกับครอบครัวของบัวมากกว่า แล้วก็แบบเวลาจะไปส่งลูกที่โรงเรียนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมาะกับความแบบ everyday use มาก ๆ เลยนะ แต่ใครที่ชอบเป็นสายลุยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ไปเป็น New Xpander Cross เอช อี วี นะคะ อันนั้นคือลุยเลย
ขึ้นมาข้างในสิลูกนอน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 มาอย่างงี้เดี๋ยวป๊าจะปิดประตูนะเดี๋ยวป๊าจะเปิดมาใหม่นะ
<laughs> เออ โซเท่มาก
ขยับมานิดนึงขยับมานิดนึง
โอ้โห เรามันคน cool อะครับพี
โอ้ยแต่ทำห่น้าภูมิใจสิลูกทำหน้าภูมิใจไงนะ
จีอาอาอาวีโอ คน cool คน cool คน cool เราคือคน cool จริงเหรอ จริงหรือเปล่า อยู่ตรงไหนล่ะ
อุ้ย
แล้วคือมันอยู่ตรงไหน
มันเกือบกระโดดเกาะ
ป๊าป๊าจะเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวเขาเหยียบ ไม่เดี๋ยวเขาเหยียบเดี๋ยวคนเหยียบป้าจะมันไปปล่อยตรงนี้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาเหยียบเอามือไว้ด้านหน้าก็เลยให้เขาเดินขึ้นไปเองลูกอุ้ย อุ้ยมันติดเกาะอยู่บนวาตาแล้วเนี่ย
ตายแล้วนี่มันลูกพ่อจริงๆเลย หนูไม่กลัวเลยเหรอ วาตะก็คือเดินมาหามามิหยิบจิ้งจกมา มามิดูจิ้งจกอย่างเงี้ยฉันก็นึกว่าเป็นจิ้งจกปลอมอ้าวไม่ใช่ <laughs> ของจริงของจริงทำไมหนูกล้าขนาดนี้ลูกไม่กลัวเลยเลย
พร้อมขับอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวสามีจะขับเหรอคะ
พร้อมขับอยู่แล้วเนี่ยรถคันนี้นะนั่งได้ตั้งเจ็ดที่นั่งจะหยิบจะใส่ของวางอะไรสัมภาระได้หมดเลยพาลูกพาพี่เลี้ยงพาอะไรไปได้หมดครบคือที่ออฟฟิศก็เลือกใช้รุ่นนี้เพราะว่าเราขนของแล้วเราทำโซล่าฟาร์มใช่ไหมมันต้องวิ่งไปแบบทางลูกรังวิ่งขึ้นเขาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบตอบโจทย์มาก
โอ้ อืม หนูแมปตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย
ดีมากแถมคันนี้เนี่ยยังเป็น full hybrid เต็มรูปแบบด้วยเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองก่อนเดี๋ยวเราไปลอง test drive กัน ได้นะได้นะได้นะเอ้ยอย่าโกรธลูก
มาค่ะด่านแรกบัวบริ้งจะเป็นคนขี่เองนะคะขับ
ด่านหนึ่งด่านหนึ่ง
<laughs> บัวบริ้งจะเป็นคนขับเองค่ะ
อย่างใน station แรกเนี่ยครับ เราก็จะใช้ไฟฟ้า อี วี ตัวนี้ครับในการขับขี่ด้วยวงล้อ วงเลี้ยวประมาณ ห้าจุดสอง เราจะต้องเหยียบเบรกไม่เกิน ห้า ครั้งครับ อันดับ สอง ครับ ห้ามชนลูกบอลครับ ส่วนอันดับ สาม ครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด อี วี ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว โดยที่ห้ามให้เครื่องยนต์ติดเลย
อย่าลืมตีวงตีวงเยอะๆตีวงเยอะๆเยอะแล้วโอเค
ตีวงเยอะๆเลยเหรอ เยอะยังคะ
good job
เฮ้ยหนูก็ดูเป็นสาวเท่คนหนึ่งนะคะ
อ้าวอย่างนี้ต้องขับด่านสองแล้วให้ขับด่านสองด้วยคนนี้ยังไม่ได้แตะเบรกเลยเนี่ย
ไม่ เอาไงล่ะฉันว่าฉันก็ได้อยู่ฉันว่าฉันก็ได้อยู่เมื่อกี้รู้สึกว่าเครื่องมันเงียบมากเหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินแต่เสียงแห่งชัยชนะนะคะ
จุดที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Tarmac ก็คือ เป็นโหมดสปอร์ตเลย
speed เป็นโหมดสปอร์ต
ในทุกครั้งที่เป็นโหมด Tarmac นะครับ มันจะขึ้น B ตัว B ตัวนี้ครับ เป็น Regenerative Braking เหมือนกับการ regen ไฟเหมือนรถไฟฟ้าเลย
โอ้โหเร็วมาก
ต้องหยุดแล้วไหมต้องหยุดแล้วไหม
ต้องอยู่ก่อนนี้ไงต้องอยู่ก่อนเส้นนี้
โอ้โห
เบรกดีมากเลยรู้สึกเดินแล้วแบบเวลาออกออกออกตัวเร็วกว่าที่คิดด้วยที่สำคัญ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
แล้วรถก็ไม่กระชากด้วยเวลาออกตัวเร็ว
อืมอันนี้นี่ประหยัดน้ำมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประหยัดน้ำมันมากครับ คันนี้อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง โลลิตรเลยครับขับสบายๆเลยครับ
โอ้
โอ้
เอาจริงสัปดาห์หนึ่งนี่โบสามารถใช้ได้แบบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะเนี่ย
อันนี้คือเวทนะ
ใช่ครับ อันนี้เป็น wet mode ทดสอบ เอ วาย ซี และ Active Yaw Control ตัวเนี้ยบางทีทำให้เราเข้าโค้งครับ มันกระชับขึ้น สมมุติเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ มีการเบรกล้อในตรงนี้ให้ทำงานไม่เท่ากับฝั่งนี้ กระจายแรงส่งให้เราเข้าโค้งได้กระชับมากขึ้น
อืม
อย่างด้านหน้าครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเขาก็จะมีน้ำโปรยลงมานะครับ
ครับ
โอ้ มาแล้วค่ะ คุณเขามาแล้วค่ะ คุณเขามาแล้วค่ะ ตอนนี้เพลงโตเกียวดิฟต้องเข้าแล้วไหมดึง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 เอ้า
ขวานี่เลยครับ
ว้าว
ตรงไปเลย
โอ้โห
เออ
โอ้โห
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเลย
กระชับมากเลย รู้สึกว่าเข้าโค้งได้กระชับจริงๆรู้สึกแบบดี
อืม คือแบบงงมากที่มันแบบมันไม่หลุดอ่ะ
ตอนแรกยังไม่ค่อยจะกล้าเหยียบเลยรู้สึกเอ๊ะมันจะหลุดหรือเปล่าหลุดว่าแต่พอมาอ่ะรอบนึงอ่ะโอเครู้สึกว่าได้ละ
อืม เออ
ค่อยๆกล้าเติม ตอนแรกไม่กล้าเติมกลัว
ใช่ แปลว่าระบบ เอ วาย ซี ของเขาอะแบบปลอดภัยดีมาก เข้าโค้งได้กระชับดีมากเลย
โห คมมากคมมาก
ท้ายไม่สะบัดด้วยนะเมื่อตะกี้
ก็จะเป็นโหมดของ
gravel
gravel แล้วครับจะเป็นกรวด
เนี่ยกรวด
อ๋อ
ครับลูกลอยหินอะไรเงี้ยครับ
เอาเอาแล้วค่ะ พี่เขาสนุกแล้วค่ะ พี่เขาเครื่องติดแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ พี่เขา
ไปอันนี้
จริงๆ จังๆแล้วค่ะ โอ้
ก็มาอันนี้
แล้วยังไงต่อ โอ้ระวังโอ้ว้าว
รู้สึกว่าขนาดทางมันดูแบบลุกลังลุกลังอะ
อืม
ยังรู้สึกว่าขับได้สนุกมากเลย
แต่ว่าช่วงล่างอ่ะแน่นมากเลยนะ
ดีดีมาก
เออ
จริงๆ อยากทำสนามแล้วก็อันนี้ไปเล่นขับเล่นรู้สึกสนุก
ต่อมาครับเป็นโหมด mud เดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่ออกจากตรงนี้ครับ เราใส่โหมด normal ก่อน เพื่อที่เราจะได้ดูว่าการที่เรา normal ผ่านชุดเล็กๆด้านหน้าเนี่ยครับเป็นยังไงมีอาการมากน้อยขนาดไหน
ทดลอง normal ลงลงลงโคลนว่าเป็นยังไง
ระวังเออ
อ่ะ อุ้ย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 ้
โอ ยพี่อัน
อุ้ย
ตากล้องของเราโดนโคลนไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ยนี่ไง
ตากล้องของเรา
เดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับ
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังวนอยู่ซ้ำๆ
ตะกี้ไม่เห็นตากล้องด้วย ตะกี้ต้อง
เบรกเลยตอนแรกกะจะวิ่งผ่านแล้วนะ แล้วแบบเห็นตรงหางตาแล้วเห็นตะกล้องเฮ้ยแย่ละพอ
อยู่ไหนแล้ววะ
หันไปปุ๊บเขายืนตรงแล้วแบบเป็นโคลนเต็มตัว ตอนแรกเขาอยู่ห่างประมาณสามเมตร
เออ
ตอนนี้เขาห่างเป็นสิบเลย
พี่อันบอกว่าไม่เอาละไม่ไว้ใจผัวเมียคู่นี้ละ
บาย
เอาละครับหมดมัดครับผมคุณพี่เขาเอาละครับผมเอาละครับเอาละครับเออเป็นไงคะวงเลี้ยวดีไหมคะ
โอ้โหไม่มีทรายเลยโอ้สนุกมากเลย คือตอนแรกที่ลองใช้โหมด
อืม
normal รู้เลยว่าท้ายมันปัดอะเวลาเหยียบปุ๊บท้ายมันปัดนิดหน่อย แต่ว่าพอกดโหมดมันปุ๊บคราวนี้ไม่มีเลยแบบ
กระชับมากเลยเนาะตะเกียแล้ววงเลี้ยวอะไรแบบว่าดีมาก
สบายมากก็ไม่ไม่โดนกรวยสักอันอะ
เออโอ้โหนี่
จงใจห่างแค่สิบเซนกับห้าเซนนะไม่โดนกรวยเลย
นี่แบบ นี่เล่าหรือขิงคะ
<laughs> รู้สึกแบบผู้ชนะ
<laughs> ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้เลยนะเนี่ย
จริง เห็นถึงความตั้งใจทำฐานที่เขาลองแบบทั้งโคลน ทั้งกรวด
อืม
ทั้งถนนเปียก
ใช่
ทุกอย่างเลย
ด่านแรกที่เราเป็นคนขับแล้วรู้สึกว่าเราชนะแน่นอนนะคะก็คือรู้สึกว่ามันเงียบมากแล้วก็ขับง่ายแล้วก็แบบประหยัดไฟด้วยเอ้ยไม่ใช่ประหยัดน้ำมันด้วย
ส่วนด่านที่สองออกตัวเร็วออกตัวไม่ได้กระชากด้วยแบบแบบออกดีอ่ะแล้วก็เบรกอยู่
ใช่
แล้วโหมดที่สามที่เราใช้กันคือโหมด wet เขาจะแบบเอาน้ำทำให้ถนนเปียกเลย แล้วก็
ใช่ อันนั้นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะแบบ
โคกอี
แอบรู้สึกว่าแบบมันจะหลุดหรือเปล่านึกว่าโตเกียวดีป่ะเธอ
รอบแรกยังรู้สึกไม่ค่อยกล้าเหมือนแตะเบรกแตะคันเร่งแตะเบรกคันเร่งแต่พอรอบหลังโอ้อยู่สบายเหยียบเลยเหยียบได้เลย
เออเออเออ เอาใหญ่ ทำเอาเมียปวดหัวไปเลยเกือบอ้วกน่ะตะกี้
สนุกได้ แต่ดีมากคือสำหรับรถใหญ่แล้วเกาะอยู่นี่คือแบบดีจริงอันนี้ต้องให้เขาจริงๆดีจริง
อืมใช่แต่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยมันแบบ ตูดมันไม่ปัดเอ
ใช่ ใช่
อ
แล้วอันที่สี่
อืม
gravel คือเขาลองขับแบบกับพวกหินกรวดเยอะๆหลุมหลุมบ่อบ่อหินกรวดดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากดีกว่าต้องบอกแบบนี้อ่าส่วนอันสุดท้ายคือ
อืม อ่า
mud mud เนี่ยเห็นเห็นความต่างชัดเจนคือลองโหมดธรรมดาก่อนรู้สึกเลยไหมท้ายท้ายส่ายแน่นอนรู้สึกเลยว่าท้ายส่ายแต่พอเปลี่ยนโหมด
อืม ใช่ใช่
mud ปุ๊บแบบอยู่เลยอ่ะรู้สึกเอาอยู่เลยดีมากจริง
อืมใช่มันค่อนข้างกระชับแล้วก็ไม่ไม่ติดหล่มด้วยเนาะคือมันดูเหมือนมันจะไปไม่ได้แต่ว่ามันก็ไปได้
ใช่ อันนี้ต้องแบบรู้รู้สึกถึงความต่างจริงๆเขาถึงได้บอกว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์ใหม่จริงๆแล้วมันดีจริงๆอันเนี้ย
อืม อืม นี่แหละคือ emotion นะคะ
ใช่ไม่คือปกติเวลาที่เราได้ไป test drive มันจะเป็นสนามธรรมดาแต่กับถนนธรรมดาใช่ไหม
เออใช่ใช่อันนี้เขาให้ลองทุกอย่างเลย
อันนี้เขาทำด่านที่แบบเขาต้องมั่นใจว่ารถเขาอยู่จริงๆอ่ะเขาถึงได้แบบให้เราลองแบบนี้ได้อ่ะแล้วมันแบบอยู่จริงๆดีจริงๆครับ
อืม เอาไปเลยค่ะ
<laughs>
ไป
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาลูกแล้วไป
ไปหาลูกกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้เนี่ยคือหล่อมากเลยแล้วก็ต้องทำงานด้วย วันนี้รับบทนายแบบสู้ๆนะครับ
สู้ๆไหม
สู้ไหมครับ เออ
นี่นี่พี่เกดนี่
แยกเลยเหมือนแม่คนหนึ่งเหมือนพ่อคนหนึ่งเลิศอ่ะ
ใช่ใช่ช่วยมากก็ไม่กล้าเลยนะเนี่ยฉันจะไม่กล้าไปฝาแฝดกับเขา
พูดเยอะ มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนมากเหมือนบัวพี่หรือน้องคะ
เป็นเป็นเกรซในเป็นเกิดปีอะไรคะสาม
สามหนึ่ง
สามศูนย์เป็นพี่โอ๊ยเป็นเพื่อนละกันเป็นเพื่อนได้ไหมเป็นเพื่อนละกัน <laughs> อาจจะเป็นเกรซในเวอร์ชั่นไซส์
โอ้ยพี่พี่สาว เป็นพี่สาวแต่ดูเหมือนน้องสาวมากอะ
M นิดนึง
เอสเลยแหละ น่ารักเลย
โอ้โหนี่
<laughs> ลูกชายฉันลูกชายฉันเขินสาวค่ะ
ท่าประจำมาแล้ว ท่าประจำ
โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
ท่าประจำท่าประจำท่าภูมิใจ
โอ้โห
ภูมิใจ
นะ
ไหมเนี่ย
ท่าท่าภูมิใจหายไปไหน
เขาเขินเขาเขินอยู
ท่าภูมิใจหายไปไหนลูก
่ ยอมไหมยอมไหม
มองกล้องนี้มองกล้องนี้หนึ่งสอง
ได้ลูกตัวไหน
ป้าว่าต้องจับตัวน้ำตาลเนี่ยป้าว่าวาตันเนี่ยจับตัวนี้ได้ขึ้นอีกนิดนึงมาขวานิดนึง
อ๋อพิกาจู เออเต้นละ นิดนึง
ขวานิดนึงลูกมาขวานิดนึงขึ้นไปนิดนึง
โอ้ยพอดีเป๊ะ
อุ้ยเกือบได้แล้วลูก
ไอ
โมโหแล้ว
ฉันได้แน่ฉันนี่แหละเป็นเซียนฉันคือเจ้าแม่แห่งการจับตุ๊กตา ฉันคือเจ้าแม่ดูจับหัวอ้าว
ติดละ ทิ้งเลย
ฉันคือเจ้าแม่แห่งการจับตุ๊กตา
พี่ตั้มดีกว่าพี่ตั้มนี่เป็นเจ้าพ่อ
ตัวที่อยากได้มันจับไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มันอยากได้ตัวเขียวอะตัวเขียวมันอยู่ข้างในมันจับไม่ได้อะมันติดอะนี่แล้วกันอะ
นั่นแหละ
เข้ามา
เฮ้ยอ้ายเร็ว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 
ป้าว่ายูต้องทำได้แน่เลยลูก
you can do it อ้าวเอาเลยเหรอ
ทำไมรีบเลยเหรอลูก
โอ้โห
ให้มัน กิ้งไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กิ้งไป โอ้ยเกือบได้แล้วลูก
อุ้ยตะกี้มันดูจะได้นะเนี่ย
แน่แน่กินนึกว่าได้เหมือนกัน
อ๋อ หนีเร็วหนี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 มันจะมากินแล้วอ้ายมันจะมากินแล้วอ้ายโดนกินเลย
ติดแล้วอะ มาเราไปแปะถ้าสีมันมาต้องไปแปะมันลูกแปะ
กระโดดเออกระโดดเออ ทำไมไม่มาฝั่งนี้เลยอ่ะ
ยี่สิบเก้าโอ้ยี่สิบแปดเท่าเดิมเลย
เรารออยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวดูมันนี้เขาจะสามารถเร็วมากลูก
เฮ้ยจ่าเฮ้ยจ่า ช่วยด้วยนะเนี่ยโอ้โห
นี่ถึงกับต้องเอาชนะลูกเลยเหรอเนี่ย สามเก้า
เย
สามสิบเก้้า
เอามาลองสิเร็วลูกมาเชียร์ป๊าป๊ากันเร็ว
สามเก้างั้นต้องเอาให้เท่านี้เลยสามเก้าแล้วค่อยหยุดได้
บ้าเหรอต้องเยอะกว่านี้สิ เท่าไหร่
สี่หก นี่คือ average reaction นี่คืออะไร
แค่นี้ต้องเอาชนะเมียด้วยนิสัยแค่นี้ต้องเอาชนะเมียด้วยนิสัย
คืออะไร มา
และนี่ค่ะเราได้ไปพิชิตมาแล้วเรียบร้อยแบชจากการไป test drive ของเราแม่ชอบสีเขียวที่สุดเลยเพราะว่ามันได้ถึงความ comfort ตะกี้ที่ไปนั่งนะมันแบบสบายมากๆ
มันได้ลองสัมผัสถึง Full Hybrid ใช่ไหมแล้วก็แบบ
อืม
เซเว่น Drive Mode แล้วก็เอ
อืม
ว าย ซี
ใช่
ได้
ถือว่าแบบครบเลยเนาะตะกี้ในสนามอ่ะแล้วก็แบบเขาแบบจัดงานได้ดีมากจริงๆใช
ครบเลย ใช่ได้ลองหลายแบบมากได้ลองได้ใช้จริงเลยว่ามันเป็นยังไง
่ แล้วส่วนตัวของบัวนะคะด้วยความที่แบบว่าอ่ะไม่ใช่สายที่แบบขับรถเก่งอะไรมากมายเป็นคุณแม่คนหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันขับสบายแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับการที่จะไว้ขับในชีวิตประจำวันไปช้อปปิ้งหรือว่าไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็ที่เก็บของเยอะมากคุณสามีใส่ถุงกอล์ฟได้เลยนะคะ
โอ้สบายใส่แค่เอ้ย
อืม ฮะ เธอเดี๋ยวเหอะบัวจะให้คำจำกัดความสั้นๆหน่อยละกันว่าคือเราชอบมากค่ะต้องอยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆเนาะเพราะว่าแบบขับสบายมากนี่แหละคือประสบการณ์การขับขี่
<laughs> จริงๆ
Mitsubishi eMotion ของพวกเราและอย่าลืมไปหาคำตอบกันนะคะว่า Mitsubishi eMotion ของพวกคุณเนี่ยเป็นแบบไหนที่โชว์รูมทั่วประเทศเลยค่ะ
แล้วสามารถลองได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทั้ง New Xpander เอช อี วี แล้วก็ New Xpander Cross เอช อี วี ครับ
ฝากติดตามข่าวสารนะคะที่เพจ Mitsubishi Motor Thailand ได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิ บ๊ายบายส่งจุ๊บส่งจุ๊บ